เริ่มแล้วนะคะ ร้านเจมารีส้มตำนะคะ
เราแจ้งให้ทราบนิดนึงว่า บริเวณนี้เราจะใช้ขบวนแห่ก็ต้องเคลียร์สถานที่เพราะว่าเราจะได้สนุกกันได้เต็มที่นะครับ
เริ่มแล้วค่ะ
เพราะว่าเราชอบสนุกอยู่แล้วนะครับ ภาษาก็เราต้องม่วนกันหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็สนุกกันด้วยนะครับวันนี้ครับ
เริ่มแล้วค่ะ
ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับก็ขออนุโมทนานะครับเนี่ยโรงทานนะครับตั้งแต่คุณแม่แต๋วเพียงงามเนี่ยได้นำขนมจีนน้ำยานะครับคุณสำราญคุณสมใจนะครับก็นำขนมจีนน้ำยาคุณอู๊ดเครื่องไฟก็นำขนมจีนน้ำยามาช่วยกันนะครับ แล้วก็มีทางคุณพรสิรินะครับอินทพระนะครับนำโดยคุณปุ้ยก็นำก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับมาช่วยในงาน นะครับ คุณป้าสาก็บริจาคโรงทานมานะครับคุณปูก็นำน้ำเต้าหู้นะครับมาช่วยนะครับในโรงทาน ทางท่านนายก องค์การบริหาร ส่วนจังหวัดฉะเทรานะครับของเราคือท่านกิติเข้าเปี่ยมทรัพย์นะครับแม่ประทวน
โอ้ ฝากไงอ่ะ อันนี้ล้วงเข้าล้วงออกแล้วเนี่ยเพราะว่าทำ YouTube
คุณแม่ประทวนผู้ช่วยแป้งนะครับก็นำก๋วยเตี๋ยวไก่มา
ฟุกฟุก
คุณผู้ช่วยน้อยนะครับผู้ช่วยกำนันตำบลท่ากระดานก็
ฟุก ฟุก
นำก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้สาขาท่าตะเกียบนะครับมาให้พวกเราได้ลิ้มชิมรสกันนะครับ คุณคำพาและครอบครัวก็นำกระเพาะปลามาร่วมโรงทานนะครับคุณวิไลคุณมิ้วและครอบครัว
ฟุกไป ยืนจับตรงนู้นให้เป็นนี่นะเป็น
นะครับก็นำ กระเพาะปลามาร่วมนะครับคุณลำดวน
คลิป เป็นคลิปนะเป็นคลิปของ YouTube นะหนูไปยืนตรงนู้นอ่ะ
นะครับยังสุข ครับผม
ยืนข้างหน้าแม่หนูแล้วก็ถ่ายมาปะ
ท่านสุขเนี่ยก็นำปลาทอดมันมานะครับคุณสุกัญญาและครอบครัวก็นำลูกชิ้นทอดมานะครับ คุณดุษฎีและครอบครัวนะครับอันนี้เอาไก่ทอดและลูกชิ้นมาช่วยนะครับ
เดี๋ยวยายบอก
คุณปานี
หนูทำอย่างนี้
และคุณแหวว
จับยังไงก็ได้แต่อย่าให้มันบังกล้องนะหนูจับอย่างเงี้ยหนูส่องหน้าแม่หนูปุ๊บหนูก็จะหนูทำเงี้ย
และบวกน้ำดื่มด้วยนะครับนำมานะครับ
ทำเงี้ยทำเงี้ยทำเงี้ย
คุณหญิงบุญทุ่ม
แพนกล้องไปเรื่อยๆอ่ะแพนกล้องให้เขาดูแล้วก็พูดก็ได้บอกเชิญชวนเขาพูดได้ไม่เป็นไร
ก็มีชาไทยโอเลี้ยง โค้กนะครับวันนี้มาบริการพ่อแม่พี่น้อง
พูดได้เชิญชวนมากินส้มตำอะไรอย่างเงี้ย
คุณแสง ไปแล้วคุณเฉลียวและครอบครัวก็นำชาไข่มุกนะครับชาไข่มุก
ทำหมูหุ้งหอมเลย
เสียแดงสุ่มเจริญนะครับก็นำน้ำอ้อยนะครับหวานอร่อยสดๆนะครับมาคั้น
ว่าเขาจะติดป้ายให้ โทรศัพท์ยายเองอ่ะ
มาบริการ นะครับพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับ คุณละวันและครอบครัวก็นำโอเลี้ยงและชานะครับ มาร่วมโรงทานนะครับคุณมาลีส้มตำไก่ทอดข้าวเหนียวคุณบุญมีเหลาแพงนะครับก็นำน้ำลำไยเฉาก๊วยมาคุณน้ำ นะครับสับปะรดนะครับนำรถคุณบุ๋ม
เออหนูจับอย่างเงี้ยจับภาพเนี้ยแล้วก็
นะครับก็มี เค้กกล้วยหอมนะครับมา มาช่วยนะครับสนับสนุนโรงทานของเรา
ใครเสมอหนูก็ได้ไม่เป็นไร
แล้ววันนี้รายชื่อโรงทานเยอะมากนะครับมีซอยอะไรนะซอยสามัคคีคุณศูนย์คุณอ้อยน้องป๊อกก็นำบะหมี่แห้งมานะครับ คุณสารน้องแมวและครอบครัวมะม่วงแช่บ๊วยฝรั่งแช่บ๊วยมันแก้ว นะครับสารพัดเลยนะครับแม่นวลสุขน้อยและครอบครัวก็นำน้ำขวด นะครับมาช่วยนะครับโรงทานคุณนุชลีน้องเตย ก็นำน้ำส้มเกล็ดหิมะน้ำลำไยนะครับคุณสาโรจน์คุยดำมีขนมโดนัทมาช่วย น้องใหม่ยินดีพระสอนมีขนมเทียนนะครับคุณสายหยุดก็นำเครื่องดื่มขนมด้านนี้ผมมองไปเห็นมีคุณเสาวลีนะครับคุณธรรมวัฒน์ก็นำไอศกรีมมาครับกำลังบริการตักให้แก่พ่อแม่พี่น้องนะครับ บ้านเนินพวกบ้านเนินชาวบ้านเนินก็นำเอาลูกชิ้นทอดโอ้โหดูน่ารับประทานเลยนะครับแหมแล้วต้นกฐินก็สวยด้วยนะครับคนทำก็สวยนะครับ ก็ขออนุโมทนาด้วยนะครับขอให้รวยรวยสวยของแสดงนะครับ แล้วก็เนี่ยหลายๆท่านนะครับผมขออนุโมทนาจากใจเลยโอ้โหผมน่าทึ่งมากครับ เข้ามาแล้ว โรงทานเยอะมากครับเยอะจริงๆครับ
ไปเอาไปยืนข้างหน้าแม่หนูด้วยก็ได้ไม่เป็นไร
ต้องยอมรับเลยว่าที่นี่
ฮะ
โอ้โหเป็นสถานที่ที่แหล่งรวมบุญกุศลจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรบาง ไหนทำอย่างนี้ไงลูกเดี๋ยว น่ะทำอย่างเงี้ย
มีทุกเพศทุกวัยนะครับ
อยู่ประมาณหน้าอกเราอะ
มาช่วยกันในสถานที่นี้
อย่างเงี้ย
คุณแม่อุตสาคุณโตนะครับก็นำเต้าหู้ทอดนะครับ เนี่ยมาบริการกันสดๆเลยนะครับผมก็ช่วงนี้จะมาชมโรงทานหน่อยนะครับคุณบุญมีเสาแพงน้ำลำไยน้ำไว้นะครับคุณปานีก็มีลูกชิ้นนึ่งด้วยนะครับ
เนี่ย เพราะตัวนี้มันจะทำ YouTube ไง
คุณปานีเสาข้าวผัดกะเพราไข่ดาวนะครับวันนี้หลากหลายเลยนะครับโรงทานของสำนักสงฆ์แสงทองสัทธาธรรม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวถอยดีกว่าลูก
นะครับนี่แหละครับเป็นนิมิตหมายอันดีว่าต่อไปภายภาคหน้าสำนักสงฆ์แห่งนี้จะต้อง เป็นวัดหนึ่งในบวรพุทธศาสนานะครับเป็นเนื้อนาบุญเขตอันผ่องอำไพนะครับอันรุ่งเรืองในโลก
จะย่างไปเอาไปอยู่ตรงนู้นอ่ะ ไปอยู่ตรงใกล้แม่หนู จับเหมือนเดิมแหละก็แพนกล้องไปมาอย่างนี้
ด้วยทุกคนนะครับทุกท่านเนี่ย
ใจ
มีจิตใจสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับก็ขอให้รักษา ความสามัคคีนี้ไว้นะครับรักษาภาพเหล่านี้ไว้ผมเชื่อว่านะครับ วัดแห่งนี้ สำนักสงฆ์แห่งนี้จะต้องเจริญรุ่งเรือง อย่างแน่นอนนะครับด้วยทาง ทั้งคณะกรรมการนะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนแล้วก็คณะสงฆ์นะครับที่เป็นกำลังให้แก่ซึ่งกันและกัน นะครับ วันนี้ก็มีพุ่มนะครับวางอยู่ด้านข้างเนี่ย มาร่วมติดพุ่มกับพี่น้องชาวมอญก็ได้ หรือว่าเราจะมาร่วมนะครับ หุ้มเงินหุ้มทองกับทางวัดของเรานะครับก็ได้นะครับก็มีโพเงินโพทองวางอยู่นะครับ ก็เรียนเชิญเลยนะครับ มากน้อยไม่สำคัญนะอยู่ที่ใจครับใจศรัทธาของเรา กระเป๋าอาจจะมีไม่เท่ากันนะครับแต่จิตใจที่เรามาในวันนี้เท่าเท่ากันและเราก็จะมารับบุญรับกุศลเท่าเท่ากันแน่นอนนะครับ ฉะนั้นเรามาทำอะไรเราก็ทำที่ใจเรานะครับขอให้จิตใจเราทำด้วยความบริสุทธิ์ทำด้วยความสุขความอิ่มเอิบในบุญในกุศล
พี่อย่าจับมือพี่ดิ
นะฮะแล้วก็ผมก็จะขอ ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบสักนิดหนึ่งพอดีผมเข้ามาที่นี่ผมจะเห็นธง ของทางวัดเราติดไว้นะครับ มีบ่อยนะครับผมเห็นดูว่ามีธงสารพัดเรามีทั้งธงจระเข้ธง นางมัจฉานะครับธงตะขาบธงเต่านะครับเนี่ยที่ผมเห็นนะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นปริศนาธรรมนะครับในงานกฐินสามัคคีของเรานะครับอย่างธงจระเข้เนี่ยเขาก็มีตำนานว่ามีเศรษฐีนะครับแต่ว่าขี้เหนียวว่างั้นเถอะไม่กินอดอดอยากอยากมีเงินแต่ไม่ยอมใช้นะครับตายไปไปเกิดเป็นจระเข้แล้วก็มาเข้าฝันลูกสาว
อะไร หนูไม่รู้
ว่าเอาสมบัติไปฝังไว้ตรงไหนลูกสาวไปขุดก็เจอก็เลยนำเอาสมบัตินี้ไปทอดกฐินนะครับเพื่อจะทำบุญให้อุทิศให้พ่อนะคือท่านเศรษฐีที่มาเกิดเป็นจระเข้นะครับเพื่อจะได้พ้นทุกขเวทนา นะครับเพราะว่าจระเข้เนี่ยมันเป็น
เอากาแฟสักแก้วไหม
สัตว์ที่บ่งบอกถึงความโลภนะครับเป็นตัวแทนแห่งความโลภนะครับปากใหญ่กินไม่อิ่ม
มึงมาช่วยสับมะละกงมะละกอ
อะไรอย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยท่านเศรษฐีเนี่ย ก็ไปเกิดในภพภูมิที่ดีแต่พอหลังจากลูกสาวนะได้มาเจอสมบัติก็นำไปนะครับจะตั้งใจไปทอดกฐินอุทิศบุญให้แก่พ่อที่ไปเกิดเป็นจระเข้ฉะนั้นจระเข้ตัวนี้เขาว่ายน้ำตามขบวนกฐินไปจนไปขาดใจตายนะครับก็ถือว่าทำบุญสำเร็จ พอที่ดับจิตไปจิตใจเขาเกี่ยวไปกับบุญ
พี่เกียรถ่ายแล้ว
ไปกับบุญกุศลแล้วจระเข้ก็เลยไปเกิดเป็นเทพบุตร
ถ่ายอยู่
เป็นเทวดาได้นะครับเขาเรียกว่าคนเก่งสมบัติ
น้องน้องให้เลยของ
ก็จึงมีธงจระเข้มาประดับไว้ในงาน
ดีใจห่า
นะครับให้พวกเราเห็น
มันจะได้ดี
นะครับส่วนนางมัจฉาก็เช่นกันนะครับก็มีส่วนได้ว่ายน้ำตามขบวนกฐินกันไปแต่นางมัจฉานี้บ่งบอกถึงความงามความมีสง่างามแล้วนางมัจฉาทำบุญอะไรมานางมัจฉาก็ทำบุญได้ด้วยการถวายผ้าแก่ภิกษุ
พี่เกียรถ่ายแล้วเนี่ย ไม่ได้
พระภิกษุสงฆ์ไม่
8
เอาให้มันถึง 20 เลยก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดเอง
ว่าหญิงชายใดที่ทำบุญโดยการถวายผ้า
เลี้ยงเอาประมาณสัก
แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับ
15 เอาแล้วเอามาให้ยาย
ปวดมืออ่ะ
จะได้อานิสงส์คือจะเป็นผู้ที่มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส
อย่างนี้แหละ จะเป็นยูทูบเบอร์ได้ไหมเนี่ย
จะต้องเป็นผู้ที่เกิดมาในภพใดชาติใดก็จะเป็น
ได้
โอ้โหมาแล้วค่ะ
ผู้ที่ มีรูปร่างงดงามเหมือนนางมัจฉา
ของอร่อยอร่อยมาแล้วนะคะยิ้มหน่อย
ผู้ชายก็จะรูปร่างงดงามเหมือนอย่างพระเทพบุตร ประมาณ
ค่ะ
จึงมีธงมะขามมาเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนะครับแต่ธงมะขามนั้นยังหมายถึงความหลง
หาอะไร
ส่วนธงตะขาบนะครับผมขอประชาสัมพันธ์ให้
เอาข้าวเหนียวไหมคะ
คนใจบุญได้ทราบว่า ธงตะขาบมันเกี่ยวอะไร ธงตะขาบมันก็หมายถึงความโกรธ
เดี๋ยวก่อน
ที่เผ็ดร้อน เขาบอกว่า
เอาข้าวเหนียวไหม
สมความโกรธ
เอากี่อัน เอาไหมเอาอีกเปล่า
ตะขาบผมพูดถึงตะขาบนะครับตะขาบเนี่ยเขามีพิษที่เผ็ดร้อน มันเปรียบได้กับความโกรธของคนเรานะครับ
คนจับกล้องให้บอกปวดเมื่อยแล้ว
ร้อนนะครับมันทำร้ายจิตใจเรา
โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะคะยายเพ็ญทำงานก่อนนะคะ